One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะราศีกรกฎวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีกรกฎทั้งคนที่มีคู่แล้วและคนที่เป็นโสดนะคะว่าเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2567 ความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะเหมือนเดิมค่ะอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นใครสนใจดูดวงส่วนตัวไลน์จิ๊บนะจ๊ะ45ไม่มีแอดนะคะเป็นไลน์ส่วนตัวนะคะทักเข้ามาได้สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะแล้วก็จิ๊บได้อธิษฐานเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่นะคะมาเดี๋ยวมาดูดวงให้กับราศีกรกฎที่เป็นโสดก่อนเลยดีกว่าโสดแบบมีคนคุยความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างในเดือนมิถุนายนนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะสำหรับ คนโสดแบบมีคนคุยนะราศีกรกฎจริงๆแล้วคุณคุยกันดีค่ะคุยกันเรื่อยๆคุยกันแล้วอบอุ่นรู้สึกมีความสุขดีสามารถคุยกันไปได้เรื่อยๆเลยนะในเดือนมิถุนายนมีการโปรยเสน่ห์มีการหยอดกันบ้างเล็กๆน้อยๆให้ได้อมยิ้มด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยให้ระวังแค่ว่าจะมีความรู้สึกเหมือนอกหักเลิกลาเหมือนสูญเสียกันเพราะความน้อยใจแค่นั้นเอง น้อยใจกันค่ะไม่ได้มีอะไรผิดไม่ได้มีอะไรที่อยากจะเลิกลาจริงๆเลิกคุยกันจริงๆไม่ใช่ค่ะเป็นเพราะความน้อยใจให้ระวังแค่นี้นอกนั้นดีหมดเลยคุยกันดียาวๆต่อไปเลยนะคะสำหรับราศีกรกฎแบบมีคนคุยนะคะมาดูกันในส่วนของคนที่เป็นโสดสนิทบ้างราศีกรกฎที่โสดสนิทนะคะความรักในเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้นะราศีกรกฎคะช่วงนี้คุณน่ะอาจจะถูกปฏิเสธความรักก็คือถูกบอกเลิกถูกแบบเอ้ยเราชอบเขาแต่เขาไม่ชอบเราหรือคนที่เข้ามาชอบเราอ่ะเราปฏิเสธเขาเรารู้สึกไม่ไว้ใจเรารู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนเจ้าชู้หรือจะต้องมีเรื่องอะไรไม่ดีแน่ๆเลยหรือเขาอาจจะมีคนรักอยู่แล้วหรือเขาอาจจะเป็นคนโกหกปิ้นป้อนกระล่อนประมาณนี้นะคะหรือไม่คนคนนั้นที่เราชอบเขาอ่ะเขาก็มองเราแบบนี้มีได้2อย่างนะคะ ทั้งที่ เราก็พยายามที่จะแสดงความจริงใจให้เขารู้หรือเขาคนนั้นพยายามที่จะแสดงความจริงใจให้เรารู้แต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากลรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ค่อยได้รู้สึกว่าเขาโกหกหลอกลวงบอกไม่ถูกอะไรประมาณนี้นะคะคุณจะรู้สึกกับความรักแบบนี้หรือไม่คนที่คุณเล็งเขาไว้เขาก็จะรู้สึกแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้เลยค่ะเกี่ยวกับความรักของราศีกรกฎที่เป็นโสดนะคะก็ ดูกันต่อไปเนาะ อารมณ์มันเดือนนี้มันคงจะ มันต้องมีเรื่องอะไรเข้าใจผิดกันหรือมันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ไม่มีใครรู้ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ความรักของคนโสดก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับราศีกรกฎงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีกรกฎคะคนที่เข้ามามีลักษณะรักตัวเองมากรักตัวเองสูงจนบางคนอาจจะเรียกได้ว่ามีพฤติกรรมเห็นแก่ตัวก็ได้นะคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่อบอุ่นใจดีนิสัยดีแต่อีกด้านหนึ่งทำไมดูรักตัวเองสูง แปลกๆอ่ะมันเหมือนมีความ ขัดแย้งกันในตัวเองนะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่อ่อยเก่งโปรยเสน่ห์เก่งเป็นคนมีเสน่ห์น่าหลงไหลเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าดูๆไปแล้วก็เหมือนกับว่าความรักน่าจะเป็นไปไม่ได้หรืออาจจะเป็นคนพูดแบบคิดเล็กคิดน้อยพูดถึงคนนู้นคนนี้แบบคิดเล็กคิดน้อยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ติดต่อคุณน้อยไม่ได้ติดต่อคุณเยอะคุยน้อยนะคะไม่ได้คุยกันบ่อยๆนะคะอ่ะเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะราศีกรกฎคะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำความรัก เกี่ยวกับราศีกรกฎที่เป็นโสดว่าควรทำอย่างไรบ้างในเรื่องของความรักในเดือนมิถุนายนไพ่บอกว่าถ้าคุณเจอใครบางคนที่เหมือนกับคนรักก็ไม่เป็นไรนะให้คุณสานความสัมพันธ์กับเขาได้ยาวๆนะถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะไม่รู้เลยก็ตามว่ามันจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าเหมือนคนรักแต่ความรู้สึกไม่คุยกันอย่างเช่นเหมือนคนรักความรู้สึกไม่คุยกันคือพฤติกรรมดูแล take care ทำให้เรารู้สึกดีหรือตัวเราเองก็ take care เขาดูแลเขารู้สึกดีแต่ไม่เคยบอกกันค่ะคือเฉยใส่กันไม่เคยบอกว่าชอบไม่เคยบอกว่าสถานะคืออะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าความรักจะเป็นยังไงต่อด้วยซ้ำคุณจะเจอกับสถานการณ์อย่างเงี้ยเยอะขึ้นนะราศีกรกฎค่ะเดือนนี้เป็นสถานการณ์แบบนี้ไม่ต้องห่วงค่ะให้คุณทำหน้าที่ของคุณไปเรื่อยๆให้คุณทำหน้าที่ของคุณไปด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความจริงใจเดี๋ยวมันก็ดีเองไพ่บอกแบบนี้นะคะแสดงว่ามันเหมือนกับความรักที่ไม่ได้พูดกันแต่ดีต่อกันเรื่อยๆเรื่อยๆจนก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน เป็นอะไรต่อกันไม่มีสถานะแต่ดีต่อกันเหลือเกินอารมณ์ประมาณนี้มันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้สำหรับราศีกรกฎที่เป็นโสดนะคะ สำหรับราศีกรกฎที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าความรักในเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคนมีคู่มาดูความสัมพันธ์ภาพรวมก่อนเลยนะความสัมพันธ์กับคู่ของคุณจริงๆแล้วดีนะได้ไพ่เดอะสตาร์ ที่ตัวตนของคนหนึ่งและไพ่ง้อนะไพ่6ถ้วยไพ่ที่เป็นเรื่องของการง้อการเอาอกเอาใจการพยายามที่ยื้อแบบขอแบบเซอร์ไพรส์ง้ออะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าความรักโดยรวมอ่ะมันเหมือนกับว่ามันมาถึงจุดอิ่มตัวมันไม่ต้องพูดอะไรกันมากต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตกันไปประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังของความสุขก็ประมาณสัก 60% ได้อะสำหรับความรักนะแต่ว่าให้ระวังเรื่องของการหึงหวงค่ะ เรื่องของการหึงหวงในเดือนมิถุนายนจะเกิดขึ้นนะสำหรับราศีกรกฎทำให้เกิดความเสียใจเจ็บช้ำน้ำใจรู้สึกแย่ๆเกี่ยวกับความรักเพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องหึงหวงอย่างเดียวเลยค่ะอย่างอื่นไม่มีอะไรมากมายเท่าไหร่นะงั้นมาดูในส่วนของความรู้สึกดีกว่าเผื่อจะเจาะลึกได้บ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างในเดือนมิถุนายนนะคะในเรื่องของความรู้สึกคู่ของราศีกรกฎคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของกรกฎเองมันสลับกันเฉยๆนะคะไพ่บอกแบบนี้คู่ของราศีกรกฎรู้สึกรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นเห็นไหมพอเขาเจ็บพอเขารู้สึกว่าอาจจะมีคนอื่นอาจจะมีความรักที่ผิดศีลธรรมเข้ามาเขาก็เริ่มระวังตัวโดยการที่กลับมารักตัวเองเพราะเขารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ข้างๆตัวเขาเลยนะสามดาบที่ลงบนหัวใจเนี้ยแต่เขายังให้โอกาสนะ คู่ของราศีกรกฎยังรู้สึกว่ายังเปิดโอกาสให้อยู่ ยังให้เลือก ยังให้ทำดีกว่าเดิมเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่ายังรักเราจริงไหมและราศีกรกฎและคู่ของราศีกรกฎเองอ่ะยังทำหน้าที่ของตัวเองไปเรื่อยๆยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแม้กระทั่งแม้ตัวเองอ่ะจะรู้สึกอึดอัดเหมือนในแฮงแมนก็ตามเขายังทำหน้าที่ของเขาได้ดีอ่ะคู่ของราศีกรกฎอ่ะเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำให้คนรักยังไงเขาจะทำนะแม้เขาจะรู้สึกอึดอัดก็ตามเขายังให้โอกาสนั่นเองเขาจึงยังทำทุกสิ่งทุกอย่างเขายังรักคุณแต่เขาพยายามที่จะถอยกลับมารักตัวเองให้ระวังตรงนี้ละกันเวลามีเรื่องหึงหวงเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้ทันทีเลยนะงั้นมาดูอีกส่วนหนึ่งว่าราศีกรกฎเองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนมิถุนายนไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าราศีกรกฎเองใช้คำพูดไม่ดีหรือรู้สึกว่าคู่ของคุณมีคำพูดที่เหยียดหยามถักถางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็แน่นอนค่ะเขาอาจจะรู้สึกอะไรบางอย่างเขาเลยใช้คำพูดที่ไม่ดีนะแต่ราศีกรกฎเองรู้สึกว่าคนรักยังเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันได้แต่เบื่อหน่ายกับคำพูดที่ไม่ดีเบื่อเบื่อเบื่อเหลือเกินความรักแบบนี้รู้สึกว่าทะเลาะกันบ่อยโดยที่ไม่รู้สาเหตุแล้วก็ความสัมพันธ์เป็นแบบตัวใครตัวมันอันนี้น่ากลัวนะอันนี้น่ากลัวด้วยความที่อีกฝ่ายนึงหึงหวงแต่ไม่พูดอีกฝ่ายหนึ่งก็งงว่าทำไมต้องมีคำพูดที่ไม่ดีด้วยก็เลยรู้สึกเบื่ออะประมาณนี้ไพ่เฉลยออกมาว่ามันเป็นประมาณนี้เอาง่ายๆเลยนะถ้าใครผ่านมาดูคลิปนี้จะได้เข้าใจคนรักนะว่าทำไมคนรักมีคำพูดเหน็บแนมหรือท่าทางแปลกๆโดยที่ไม่พูดออกมาตรงๆคือเขาสงสัยเรื่องของความรักที่ผิดศีลธรรมมือที่3หึงหวงนั่นเองค่ะ งั้นมาดูกันนะคะว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีกรกฎที่มีคู่แล้วเนี่ยควรจะทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะในเมื่อปัญหามันเป็นอย่างนี้ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าสำหรับราศีกรกฎนะที่มีคู่แล้วไพ่บอกว่ามันเป็นปัญหาเรื่องเวลามันเหมือนคุณเอาเวลาไปแบ่งให้ใครทำไมไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองแก้ที่เวลามีหลายหลายราศีเหมือนกันนะที่มีปัญหาเรื่องเวลาคุณลองแก้เรื่องเวลาเพราะว่าการที่คุณไม่ได้อยู่กับเขาหรือว่าดูเหมือนยุ่งดูเหมือนน่าจะมาหาแต่ทำไมไม่มาหาทำไมมีเวลาให้น้อยลงเขาหรือเธอคนนั้นเข้าใจว่าอาจจะมีเรื่องชู้สาวหรือแบ่งเวลาไปให้คนอื่นนั่นเองมันทำให้ความรักรู้สึกเหมือนถึงทางตัน ไอ้ไพ่ใบนี้มันแปลว่าความรักมันรู้สึกว่าไปต่อยาก แต่ยังไม่ได้รู้สึกอะไรมาก ยังแค่รู้สึกแบบ เริ่มจะชินละ แต่ก็ไม่อยากชิน ไม่อยากให้เป็นแบบนี้อารมณ์ประมาณเนี้ย แล้วก็มีคำพูดที่รุนแรงออกมานะ ทั้งๆที่เวลาอยู่ด้วยกันก็มีความสุขดีแบบพลัง 100% นะ ความรักก็มีความสุขไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่ามีคำพูดที่ไม่ดีออกมาเรื่อยๆ รู้สึกแย่ๆนะคะ แล้วก็กลัวว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับมือที่3 เพราะฉะนั้นให้แก้ที่เวลาค่ะ ไพ่แนะนำแบบนี้สำหรับราศีกรกฎที่มีคู่แล้วนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ขอบคุณมากๆ ทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็ดูคลิปจิ๊บเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ขอบคุณมากค่ะ